สวัสดีครับวันนี้พฤหัสยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับอันนี้ห้าโมงสี่สิบแล้ว เอ่อจะมาดูหุ้นไม่เต็มบาท สามสี่ ตัวนะครับแล้วมีหลายตัวเลยมี True มี BAM OR จี พี นะครับแล้วก็ PTT อันนี้มาดู คันที่กรุ๊ปเนี่ยอืมจริงๆอ่ะหุ้นมันที่อย่างที่ผมบอกประจำนะมันดูไม่สวยแต่พอดีวันนี้นี่มันเนี่ยมันใช้ได้เลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช้ได้มันก็ยังไม่สวยเหมือนเดิมเพียงแต่มันมี volume โผล่ขึ้นมานะครับห้าร้อยห้าเท่าอะครับในปกติเออมันก็อาจจะเป็นจุดที่เราต้องมาจับตามองนะ ตัวเนี้ยครับ เพราะผมว่าติดคนติดเยอะมากมากๆที่สุดนะครับมีคนถามมาบ่อยครับ ตัวนี้ถามบ่อยมาก ผมก็ไม่รู้นะว่า เอ่อเขาติดกันที่เท่าไหร่นะครับแต่คิดว่า มันคงติดทุกคนแหละนะดูเดี๋ยวคุณดูรายสัปดาห์นะครับ เนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ย โลมันก็คือตรงนี้แหละมั้ง แล้วมันมาจากเท่าไหร่ สองบาท โอ้สามบาทห้าสิบสามบาทหกสิบโอ้ อืม นี่ครับรายมันก็ไม่ดีนะรายสัปดาห์เนี่ย เอ่อ convergence นะแต่ก็ จริงๆเกิดไหมเนี่ยถ้าตีอย่างนี้ เออเหมือนกับเท่าๆกันนะแต่เหมือนมันก็คืออาจจะ ไม่ได้เกิดคอนนะขัดแย้งแต่มันก็ดูดีนะครับรายสัปดาห์แต่ต้องรอ มันก็ยังเป็นขาลงอยู่นะเพียงแต่ว่า เรารอดีกว่ารอถ้ามันยืนตรงนี้ได้นะหรือมันอาจจะมีข่าวดีเข้ามาได้ทะลุตรงนี้หกสิบสองคุณค่อยๆเข้าก็ได้นะครับไม่มีอะไร กราฟทรงอย่างนี้พูดยากนะอย่าไปอย่าไปเสี่ยงที่จะซื้อซื้อแล้วรอเลยเราไม่รู้ว่าขึ้นรถเขาจะออกเมื่อไหร่ไง อืมเราก็พูดยากนะอาจจะว่าออกเลยก็ได้ถ้าโชคดีไปถ้าไม่ออกก็รออีกเป็นชาตินะคุณดูอย่างทีไพโพลีนะครับ อ่าเพิ่งมีวอลลุ่มนี้มาวันแรกนะครับ แต่ อ่ามันนานมาแล้วเขาขังไว้เนี่ยโอ้โหเป็นปีๆเลย ผมก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มมาทีนะเพราะมันไม่ไปครับอย่างเงี้ยรอแล้วกันรอมันยืนห้าสิบวันได้ คราวนี้มาดูตัวหนึ่งหุ้น ที่คนชอบถามกันนะครับ ช่วงนี้ก็มากระแสมาแรงนะบิตคอยน์อันนี้ผมจะอย่างที่ผมบอกเนี่ยเมื่อวานผมบอกไปแล้วนะครับว่า ขึ้นมาถ้าบิตคอยน์มันไม่ได้ไปดวงจันทร์นะคือมัน break high ได้ก็จริงเมื่อคืนแต่ตอนเช้าคุณสังเกตไหมก่อนคุณเทรดคุณไปดูเลยนะครับมันกลับมาเท่าเดิมอีกเท่า high เดิมก็คือ หกพันหกหมื่นสี่ นึกออกไหมฮะก็คือเหมือนก็ไม่ได้ไปไหนอยู่เท่าเดิมอะเขาเลยเปิดกระโดดแปดสิบสามแล้วก็ทิ้งคุณไว้ทิ้งดิ่งไปเลยหกตังค์นี่เยอะนะ ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนต่างเนี่ย คือ ผมก็ไม่รู้นะว่าจะถูกหรือเปล่านะว่าถ้าคุณเทรดบูแล้วคุณดูบิตคอยน์เพราะว่ามันไม่เหมือนกันอย่างสิ้นเชิงนะอย่าผมให้ดูนะ ดูนะครับดูอันนี้นะครับบิตคอยน์ทางซ้ายนะเป็นรายวันนะครับ เอ่อทางขวาเป็น BROOK คุณดูเห็นไหมกราฟคนละเรื่องเลยนะ บิตคอยน์เป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับ ทะลุ high ทุกอย่างเนี่ยตอนนี้อยู่ หกหมื่นหกพัน อ้าวกลับมา หกหมื่นหกพัน แล้วไอตอนตลาดปี หกหมื่นสี่พัน อยู่เลย อ่าไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยเขาขึ้นไปสูงสุดที่ หกหมื่นหกพัน ตีเลข หกเก้าร้อยเอาตีหก หกหมื่นเจ็ดพันแล้วกันอันนี้อาจจะไม่ถึงดีนะตอนนี้หกโอ้แค่พันเหรียญเอง เนี่ย แต่ดูคุณดูกราฟดูทรงครับ BROOK รายวันเนี่ยยังเพิ่ง พ้นพ้นน้ำได้ไม่กี่แท่งแล้วยังไม่ได้เป็นขาขึ้นเลยนะครับที่ผมบอกว่าเมื่อวาน ว่าขายเถอะ ถ้าขึ้นไปกระโดดเงี้ยถ้าเราก็ไปซื้อเราไปซื้อต่ำๆเวลาขายเนี่ยอยากให้มาดูนี้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูอีกทีหนึ่ง เอาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็ได้นะ ใน BROOK นะ BROOK เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีสวยนะครับใช้ได้เลยแต่คุณดูบิตคอยน์นะครับ บิตคอยน์จริงเราใช้สี่ชั่วโมงดูดิครับ บิตคอยน์ขึ้นมาทะลุมาตั้งแต่เนี่ย หนึ่งตุลาแล้วอ่ะสิบ เกือบยี่สิบวันแล้วอ่ะยังไม่เคยหลุดหลุดมาไม่ไม่กี่ครั้งเองนะก็ขึ้นไปได้นะแต่ BROOK เนี่ยเพิ่งขึ้นเหนือเส้นห้าสิบวันได้หกตุลา อ่าบิตคอยน์ที่ที่ดูมันยาวจริงๆมันไม่ได้ยาวนะเพราะว่ามัน run ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะวันหนึ่งมันมีสองชั่วโมงก็สิบสองแท่งมันก็เลยดูดูดูมันเยอะนึกออกไหมฮะจริงๆมันก็ หนึ่งตุลาอันเนี้ยหกตุลาแท่งมันน้อยกว่าในเซ็ตอ่ะมันมีแค่สี่แท่งวันหนึ่งแต่บิตคอยน์มีทั้งหมดประมาณยี่สิบไอ้สิบสองแท่ง ก็วันหนึ่งสิบสองแท่งสิบวันก็หนึ่งร้อยยี่สิบแท่งละ เพราะมัน run ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเสาร์อาทิตย์มันก็ run อ่ะเนี่ยนี่ไม่ได้ run นะฮะดูนะครับทรงไม่เหมือนกันอย่างยิ่งนะ เนี่ยถ้าทรงอย่างเงี้ยคุณใช้ อาร์ เอส ไอ ในการจับหรือ Modify Store หรือ Slow Store ก็ได้ใช้อะไรไปเถอะครับ ขึ้นไปอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้นะทรง week อะ book อะโอเคนะครับ ผมให้ดูหนึ่งร้อยยี่สิบนะ เห็นไหมครับขึ้นไปชนเนี่ยคุณก็ต้องหนีไปก่อนเลยหนึ่งร้อยยี่สิบยังไงก็ไม่รอดนะ เพราะว่า หลายๆวันมันยังไม่ใช่เลยเป็นขาขึ้นเป็นขาขึ้นใช่ ขาขึ้นเหมือนอ่อนๆอ่ะมันไม่ได้ชันแล้วคุณมาดูหนึ่งร้อยสามสิบนาทีนะเมื่อเช้าที่ผมใช้สามสิบกับยี่สิบในการจับเลยนะ พอทะลุตรงเนี้ยคุณโยนทิ้งไปเลยไม่ต้องสนใจหรอกจะหมูก็หมูไป นึกออกไหมฮะมันลงมาคุณก็มาซื้อคืนไม่มีอะไรก็ส่วนต่างจะกี่ตังก็ได้อะสองสามช่องคุณก็ได้สามช่องคุณก็ได้สี่ช่องคุณก็ได้ห้าเปอร์เซ็นต์ละตัวเล็กๆอย่างนี้นึกออกไหมฮะ ตราบใดที่วันมันยังไม่ชันน่ะไม่ไม่ไม่เป็นเหมือนกองเนี่ย เนี่ยกองเนี่ย เนี่ยครับเห็นไหมชันๆอย่างเงี้ย คุณถือไม่ได้นะฮะหุ้นขึ้นแรงคุณก็ต้องโยนหรือเวลาเราวันตกเหมือนกัน ถ้ามันเป็นเส้นขนานพื้นเนี่ยคุณตกมาแรงๆคุณก็ต้องซื้อคืนไม่ต้องกลัวเลยครับมันยังต้องเด้ง ไม่ใช่ไม่ใช่ขาลงชัดเจนนะฮะมันเป็นไซด์เวย์ อันนี้ก็ระวังนะครับแต่ผมจะบอกแต่ว่า ถ้าข่าวถัดไปเนี่ยครั้งที่สองที่สามเนี่ยมีอันนี้วันนี้สองครั้งนะถือว่ามัน มันพยายามจะเด้งขึ้นไปมันไม่ไม่ไม่ผ่านนะ อาจจะต้องลงมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ถ้ามันยืนแล้วมันไม่ไปไหนอันนี้น่าสนใจนะคราวนี้จะแรงมากหรือขึ้นไปแล้วลงมาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ มันเพื่อจะฟอร์มกราฟมันสวยๆนึกออกไหมครับ นี่จะแรงมาก แต่เราไม่รู้นะครับถ้ามันตามบิตคอยน์ เราก็พูดยากนะเพราะมันไม่ได้สวยเป็นบิตคอยน์อ่ะเหมือนแบบ เรียกว่าอะไรคุณจะไปทำตัวเหมือนเขาอ่ะแต่พื้นฐานคุณไม่ใช่เลยอ่ะ ผมไม่ได้ว่าทำตัวนะว่าผมว่าคนเทรดมีคนถามมาว่าเฮ้ยบิตคอยน์ขึ้นแล้วทำไง ก็ผมก็บอกไปดูกราฟบิตคอยน์กราฟ BROOK ดิมันเหมือนไหม ไม่ได้เหมือนเลยไม่ได้มีขาขึ้นเลยกราฟ BROOK เขาบอกอ้าวก็ก็กราฟก็บิตคอยน์เป็นขึ้นทำ all time high แต่ BROOK ก็ต้องทำ all time high ด้วยมันไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะกราฟมันถ้ากราฟมันเหมือนกันอ่ะมันใช่ ถ้ากราฟมันเป็นขาขึ้นนะ BROOK อ่ะโอ้เราลองผมว่าวันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ สบายๆแต่มันไม่ใช่ไงเมื่อวานเขาเอามาสิบสองแล้ววันนี้ขอคืนไปเท่าไหร่ สามสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้แย่อะไรนะก็สำหรับยังก็ยังวัวอยู่เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ สองวันอะไรเงี้ย มาดู AJA แล้วกัน BROOK ก็ระวังนะครับแต่แต่คราวหน้าถ้ามันขึ้นเนี่ยมันกราฟทรงดีๆมันตั้งฐานตั้งลำได้ผมว่าแรงนะครับ AJA วันนี้ก็มี volume นิดนึงนะครับก็ ก็ยังรายสัปดาห์มันก็ยังสวยอยู่นะแต่เพียงแต่ว่ารายวันเนี่ย บอกไม่ได้นะว่าจะเป็นทรงไหนนะแนวรับอยู่ ห้าเก้า กับ cut loss อยู่ห้าสิบเอ็ดนะฮะผ่านนี้ไปเจ็ดสิบสองผมว่าค่อยค่อยดูแล้วกันว่าจะเอายังไงนะอ่าอย่าไปดูหนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้ อืมหนึ่งร้อยยี่สิบไหมไม่มีก็บอกไม่ได้นะเขาจะเล่นเมื่อไหร่นะครับอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสูงเป็น sideway ชัดเจนนะฮะ เอามาดู True เนี่ยอ่าเนี่ย คุณดู True นะครับที่ผมบอกว่ามันขาขึ้นเนี่ยเฉพาะ day นะไม่ใช่ week นะ แต่ week เนี่ยก็ overbought แหละ ดูนะครับ overbought แล้วยังไง ก็ก็ควรจะต้องย่อมาหน่อย อย่างรายวันเนี่ยย่อมาตรงเนี้ยเราเราเวลาเราซื้อเราก็ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบในการจับนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคนะทรงเนี้ยแต่มันสังเกตไหมขึ้นมาตั้งแต่ยี่สิบสองกันยายนยังไม่เคยหลุดเนี่ย หลุดเส้นในสองชั่วโมงนะเส้นห้าสิบเนี่ย เป็นครั้งที่สองที่หลุดนะครับ ถ้าครั้งนี้ยืนไปได้เนี่ย โอ้ผมว่าเจ๋งมากนะครับถ้าต้องยืนให้ได้นะ เนี่ยยืนให้ได้ตรงเนี้ยตรงไหนก็ได้อะแล้วยืนแล้วอยู่ช้าๆอยู่อย่างนั้นอ่ะนิ่งๆแล้วมันก็จะวันมันก็จะไปของมันเองแหละครับมันก็เดี๋ยวมันก็จะมีข่าวดีมา support ของมันเองไม่ต้องห่วงอะฮะ เนี่ยรอให้นั่นเองอะเล่นพวกนี้เวลา True เนี่ยที่ผมบอกว่ามันไม่ขึ้นเพราะวันมันขึ้น คุณก็ต้องเล่นในตัวนี้แล้วคุณ oversold overbought คุณก็ขายไป ยังไงคุณก็ต้องรับกลับเพราะมันมันยังเป็นขาขึ้นอยู่มันไม่เหมือน เอส ที เอ นะฮะ เอส ที เอ ที่เราซื้อที่แนะนำไปวันก่อนว่ามันน่าสนใจแล้วมันน่าจะกลับตัวน่าจะกลับตัวไม่ใช่ขาขึ้นอันนั้นเสี่ยงเยอะนึกออกไหมครับ เหมือนบรูเหมือนบิตคอยน์ตอนนี้เป็นขาขึ้นชัดเจนคุณซื้อไปเถอะ ถ้ามันไม่มีอะไรรุนแรงมันไม่ตกเยอะหรอก นึกออกไหมครับเพราะมันเป็นขาขึ้นเวลามันร่วงลงมาก็จะมีคนรับเสมออันนี้หกหกหมื่นหกนะฮะดูนะ ถ้ามันจะขึ้นเนี่ยมันก็ต้องจะลงเร็วต้องใช้เวลานะหลายๆวันไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆคุณจะทุบมาเหลือห้า หกหมื่นหกหมื่นหกหกหมื่นอย่างเงี้ยภายในวันเดียวโอ้มันก็เกินไปหน่อยนะคนเล่นมันก็เสียกำลังใจนะครับ อืมเป็นขาขึ้นนะลงลงนะยากเวลามันจะลงนะครับจะร่วงแต่เพียงแต่ว่าจะขึ้นไปมากแค่ไหนอันนั้นอยู่ที่แล้วแต่กรณีกัน เนี่ย True เนี่ยคุณก็เนี่ยรอเนี่ยอย่าให้หลุดตรงนี้ไง สามเก้าแปดตอนนี้นะครับกับโลเนี่ยจริงๆอะผมว่าโลเนี่ยถ้าเอาอยู่ก็พอนะ มันอาจจะวิ่งไปสามเจ็ดหกก็ได้นะที่ครั้นั้นเคยวัดไว้อะ อ่าอันนี้ก็ ก็ลองดูนะฮะ อ่าดู BAM นะครับผมว่า อ่า BAM ดูนะครับ ดูนะสวยไหม ในรายสัปดาห์อย่าไปมองนะ <laughs> เลทหลิวตามไปหน่อย อ่ารายสัปดาห์เนี่ยก็ก็โอเคนะแต่เพียงแต่ว่ายังยืนไม่ได้เลย ยังยังไม่ดี เหมือนจะเกิด convergence แต่ไม่ได้เกิดนะอันนี้ก็ มันไม่ได้สัญญาขัดแย้งนะอันนี้ แต่มาดูรายวันนะครับ นี่รายวันนะครับ มันพยายามจะทำไฮ นี่ครับ นี่นะครับเห็นไหมประมาณนี้ มันมันเบรกไปแล้วนะครับ ผมว่านะแล้ว volume มา support เลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะอาจจะตีผ้าไปนิดนึง ตีใหม่ก็ได้นะครับ เนี่ยตรงนี้ครับประมาณเนี้ย คราวนี้มันจะไปถึงไหน เนี่ยแนวต้านใหญ่อยู่ตรงนี้เลยนะครับยี่สิบบาทสิบตังค์อีกเท่าไหร่เจ็ดสิบแปดสิบตังค์นั่นเองทะลุไปได้เนี่ยผมว่าโอ้โหสวยงามมาก แต่ต้องดูดูนะวันนี้วันนี้ volume มาใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยแล้วดูร้อยยี่สิบแล้วกันถ้า day อย่างเงี้ยร้อยยี่สิบมันก็ต้องสวยนะครับ เห็นไหมครับขึ้นชัดเจนเนี่ยขึ้นแล้วขึ้นตั้งแต่ตอนเนี้ย key point อยู่ตรงเนี้ยมันชนพอดีนะยังไม่ผ่านนะยังไม่ผ่านยังยังโทษที ถ้าผ่านไม่ได้ผมว่า volume จะตามมาเองไง เนี่ยครับดูไว้นะครับ BAM แล้วมาดู OR ตรงข้ามกันนะครับ OR เกิดอะไรขึ้น ครั้งที่สี่นะครับ หนึ่งสองสามสามครั้งนะนะ keyword อยู่ยี่สิบเจ็ดห้าศูนย์นะ เนี่ยวันนั้นแย่นิดนึงนะครับสี่ครั้งนะดิครั้งที่สี่แล้วหลุดไปเลยตายนะครับเจอที่ยี่สิบสองบาท แต่ถ้าดูอย่างเงี้ยมันก็ทำมาหลายครั้งนะมันก็ไม่เคยหลุดสักทีนะครับ แต่สังเกตอะไรไหมครับ สี่ครั้ง แต่จุดสูงสุดแต่มันแย่มากนะ คุณดูนะครับคุณตีมาอย่างเงี้ย โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับ มันต่ำลงทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยมันเกิดอะไรเนี่ยมันกำลังจะบีบนะครับ บีบ บีบให้อยู่ในกรอบเนี่ยสักวันต้องเลือกทางถ้าเลือกขึ้นไปก็ดีนะทะลุแต่อันนี้ผมไม่รู้นะเลือกทางไหนนะครับ เนี่ย ที่ผมบอกว่าน้ำมันมันหุ้นกลุ่มน้ำมันกับแบงก์อ่ะมันยังราคาดีอยู่อันนี้มันไม่ใช่น้ำมันนะมันเป็น retail นะมันเหมือนเซเว่นอ่ะ จริงๆก็น้ำมันแหละขายปลีกแต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้ำมันมากนะ นึกออกไหมครับมันก็รับมาขายไปอ่ะเป็นคนค้าขายอ่ะมันไม่ใช่อย่างปตท.สผ.เงี้ยมีสต็อกน้ำมัน เออนี่มันก็มีใช่ไหมแต่อันนี้ผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นหุ้นน้ำมันนะ เนี่ย ก็ก็ต้องเลือกทางอ่ะดูดูวันนะครับ เนี่ยหลุดหลุดไปเนี่ยก็แย่ทีนี้ระวังนะครับตรงข้ามกับ BAM นะแต่ BAM ก็มีแนวต้านเยอะนะครับเยอะแยะยุบยับแต่อันเนี้ย แนวรับสุดท้ายแล้วนะครับอีกแค่ยี่สิบห้าตังค์ ไม่แน่นะที่หน้าจะได้เห็นอะไรดีๆนะครับ เจอกันที่ยี่สิบห้าบาทยี่สิบสองบาทอย่างเงี้ย ถ้าถ้าถ้าโดนทุบลงมานะแต่วอลุ่มมันยังไม่มา เอาดูตัวนี้นะครับ SCGP นะตัวนี้สวยนะครับเนี่ยผมว่าพักฐานเสร็จแล้วนะ มีคนบอกว่าโอ้มันแพงเอาซื้อมันต้องซื้อหุ้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยเป็นขาขึ้นชัดเจนแล้วมาพักอย่างเงี้ยดูรายสัปดาห์นะครับ แล้วรายวันเนี่ย โอเคมันยังเป็นขาขาลงพักฐานในรายวันนะ ยืนตรงนี้ได้นะผมว่า เนี่ยแล้วมันเบรกตรงนี้พอดีนะครับ ถูกสี่เจ็ดห้าเนี่ยทะลุไปได้นี่ดีเลยนะไปเจอกันไฮเก่าไฮใหม่เนี่ยไฮไฮเก่าเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองเนี่ย แล้วขอเนี่ย ขอดูร้อยยี่สิบแล้วกัน เนี่ยครับ ลงถ้าร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยเนี่ยลงมานานมากแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้ สามสิบเอ็ดสิงหาลงมาเป็นเดือนเลยนะวันนี้เพิ่งจะทะลุ ขึ้นมาหายใจหายคอได้อันนี้ต้องย่อหน่อยนะครับถ้าดูร้อยยี่สิบย่อทั้งนิดนึงฮะวันจันทร์อาจจะย่อทั้งหน่อยนึงแล้วขึ้นใหม่ๆ keyword อยู่ตรงนี้นะครับหกสิบสี่เจ็ดห้าทะลุได้ผมว่าตามได้ volume จะมามหาศาลนะครับ อ้าววันนี้ดูตัวตัวพ่อแล้วกันตัวพ่อใหญ่สุดนะครับปตท เนี่ยดูมัน มันง่อยๆยังไงนะมันมายืนเพิ่งยืนได้ไม่กี่วันเองในรายสัปดาห์เนี่ย ถามว่ายังไงระบบรุ่มปตทเขาก็สม่ำเสมอนะครับเขาไม่ได้มีอะไรหวือหวาเลยแหละจริงๆตอนหลังเนี่ยมันก็มีตัวให้เล่นเยอะนะไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนที่ไม่มีกราฟ ไม่มี เอ โอ ที เพิ่งเกิดเขาก็เล่นปตท แอดวานซ์แบงก์อะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้มีให้เล่นเล่นเล่นเยอะ ตอนนั้นบีกิมยังไม่เกิดเลยใช่ไหมฮะ เล่นกันก็ไม่กี่ตัวปตทก็เป็นพ่อใหญ่เจ้าพ่อใหญ่ในตลาดตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมันกระจายความนั่นไปแล้วฮะ กราฟก็ใหญ่ เอ โอ ที ก็ใหญ่แต่ เอ โอ ที แพงมากนะ คุณลองไปดูกราฟดีๆนะกราฟมันสวยนะแต่ผมว่า เออมันไม่ได้ ผมว่ามันยังลงได้เยอะอะลองไปดูแล้วกันเนี่ย ถ้าดูอย่างเงี้ยนะครับ คุณตี trend line เนี่ยมัน สองเส้นเนี่ยมันเหมือนกับ มันเออมันตีว่าเท่ากันละกันเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็คุณตีจากข้างล่างเนี่ย ไม่ได้นะอ่ะตีต้องต้องไม่ใช่อันนี้นะครับผิดต้องเป็นต้องเป็นเส้นนี้นะ อ่าผิดผิดผิดต้องตีเส้นนี้นะครับเส้นอย่างเงี้ยก็มันคงคงบังคับอยู่ในกรอบเนี่ย ถ้าจะให้ดีนะทะลุสี่สิบเอ็ดไปเนี่ยผมว่า ก็ค่อยมาดูกันใหม่นะครับตอนนี้อยู่สี่สิบ แล้วก็อยากให้หลุดตรง trend line นี้นะ นี่ trend line เล็กๆนะฮะเนี่ยเนี่ย หลุดไปไม่ค่อยดีนะเนี่ย เนี่ยหลุดตรงเนี้ยก็ต้องก็ต้องขายหรือเส้นห้าสิบวันก็ได้นะครับก็เลิก ปตท.ไม่มีอะไร เอ่อจะบอกว่ามันก็ ก็ดูดีนะแต่เพียงแต่ว่าเล่นจะแรงไหมผมไม่ได้ไม่รู้สิยังไม่มีอะไรลางบอกเหตุว่ามันจะแรงอย่าดูขอดูร้อยยี่สิบนิดนึงนั้น โอ้ร้อยยี่สิบเฉยๆเลยนะไม่มีอะไรนะครับเหมือนก็ไซพักฐาน sideway อะไรเงี้ย โอเคอันนี้ก็โชคดีในการลงทุนนะครับตัวก็ระวังไว้นะตัว OR บอกไว้นะครับว่า ระวังไว้ให้ดีครับ ผมไม่รู้นะเขาจะหลุดเมื่อไหร่ ถ้าไม่หลุดก็โชคดีไปนะครับแต่ถ้าหลุดนี้ก็รับรองมีคนด่ากันระ ระบมเลยฮะรายย่อยเนี่ยเขาถือกันเยอะเหลือเกิน โอเคโชคดีในการลงทุนนะครับสวัสดีครับ